สวัสดีทุกคนวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ที่เราอยู่มาถึงที่นี่วะหนึ่งยี่สิบเจ็ด
เป็นวันที่ วันที่สามสิบแล้ว
สี่ป่ะ เออวันที่สี่นะคะที่เรามาถึงที่นี่แล้วก็นี่เป็นหอใหม่นะจ๊ะแล้วทุกคนดูชุดที่เราใส่
ใช่นี่เลย
Proud to present
อันนี้เป็นชุดที่แม่เราซื้อมาให้ใช่
เพื่อนเตยเอามาฝากนะคะใช่
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ขอบคุณคุณแม่
ค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูวันนี้กันว่าเราจะทำอะไรเพราะว่าตอนนี้กำลังจะลงไปกินข้าวตอนนี้บ่ายโมงนะจ๊ะเดี๋ยวจะลงไปกินข้าวกัน ไปกันเถอะ ไปกันเถอะทุกคน อินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์รองเท้าแตะ
แตงโมหนูร้อน เป็นไรหนู
ไปเพื่อนๆกินอะไรคะ
กินข้าวเอ่มแกงส้มค่ะ
ข้าวแกงส้มค่ะ
ที่จีนก็มีแกงส้มเหมือนกันนะคะ ไม่อยากจะบอก
<laughs> มันเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีแกงกิมจิจิเกแบบว่าแกงกิมจิใช่ไหม
แต่ว่ารสชาติเหมือนแกงส้ม
ไปฮะ ออกก็ร้านที่เราเคยเอ้ยยังไม่เปิดไอเฟซเปิดแล้วเหรอ เปิดยังวะ
เปิดแล้ว
แต่ทำไมมันดูไม่มีของเลยอะ
จริงปะ
เออ
เสียใจว่ะ เขาเลิกขายแล้ว
บ้า
เขายังไม่เปิด
ถามจริง นี่ทุกคนร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
มึงอะเรียกเรื่องเส้นใช่ปะมึงไปเรื่องแถวเรียวเว้ย
กินเส้นอะไรดีเพื่อน ไอตูนกินเส้นอะไร
เคยกินเฟิร์น
ไม่เคยมาเลยไส้ ไส้ ไอเป็ดอันนั้นไอตูนไอเป็ดเนื้อเป็ดมันอยู่ตรงนู้นใช่ปะ
อืมใช่ใช่
นู่น
อันนู้นเนื้อเป็ด
ไออันเล็กๆอ่ะ
โอเคครับ
อันเนี้ย
กินเนื้อไข่ก็อร่อยแล้วนะ กูเบื่อไข่มากเลย เนยก็ไม่ต้องเอาเป็ดดีกว่า กินกับบรอกโคลี่อร่อย
บอกอันนี้อ๋อไอตูนกินมานั้นอะ
อันนี้ก็ผักกะหล่ำดอกก็อร่อย มึงว่ากินกับอะไร
只有一份河粉卖完了，还要另外一个同学把河粉换掉。
ไม่งั้นมึงเอาเหอะเหอะมาก็ได้เดี๋ยวกูเปลี่ยน
เออ อ๋อได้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 
เอา温成个细粉
你也换细粉了，来河粉来加什么来？
เพิ่มไป อ่า这个啊
加鸭肉哈。
啊
别的来加吗？现在不好。
啊
เหอะเฟื่อนไม่ขายดีเกินอ่ะ
เออ
别的不要了，
啊够了。
来真十三块哈，一、三，请支付。我以为饮料今天饮料机坏了。
支付成功。
รีวิวข้าวหน่อยค่ะ
อันนี้นะคะเราเรียกว่าข้าวสาวโรงงาน
ฮะ
<laughs> เขาเป็นข้าวตากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพด อันนี้ก็เป็นไก่หวาน อันนี้อร่อยมาก แล้วก็ผัก
เท่าเท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้อืม หกสิบห้าบาท
อ่า
สิบสามหยวน
อ่า เฮ้ยเขาใส่เสื้อสีเดียวกันเลยวะ
ต้องเห็น
อันแน่
สาวโรงงานเลยว่าถู
ๆดิจิโร่แล้วก็
มันไม่มีถูโรซืออ่ะ
ผักกาดเหรอเอ้ยไม่ใช่กะหล่ำ
มันไม่มีถูโรซืออ่ะ
เท่าไหร่สิบเก้าเองเหรอโอ้ แล้วก็อันนี้เป็นบะหมี่เป็ด
มันมีเป็ด
บะหมี่เป็ดแล้วก็บะหมี่เป็ดอันนี้สิบสิบสี่เมื่อวานเมื่อวานสิบสองวันนี้สิบสามเหมือนเดิมเลยนะสั่งเหมือนเดิมนะ
สี่ ทำไมนางลืมล่ะสิบสอง
อันนี้เท่าไหร่ สองเหรอว้าย
โตขึ้นแล้วค่ะ
เคยเอามากินกันทุกคนสองคนนั้นเขาไปเอาควายตีแต่ว่าไอตูนสั่งอะไร
กอตตี้
ข้าวตี
เราจะมาหาน้ำหวานกินกัน
ใช่แต่ว่าเราไม่กินเราจะกินน้ำเปล่าเพราะว่าเราไม่ใช่บะอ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 าย
หลังมื้ออาหาร ไม่สบายจริง
จริง
ถ่ายแล้วแหละ เออมันเผา
ไปหาซื้อน้ำเปล่ากันนะจ๊ะไปกันเถอะ ทุกคนดูดินี่อันนี้คือฝั่งนี้คือหอใหม่เราเอ้ยทำไมมันไม่เห็นแบบนั้นนะ
ไม่มีอะไรนะ ไก่
นี่ฝั่งนี้คือหอใหม่เราทุกคนไป <laughs> อุ้ยลื่นลื่น <laughs> นี่ทุกคนอันนี้คือร้านที่ย้ายมาจากอีกโรงหนึ่งนะเขามาลองกิน
แต่ว่าร้านเนี้ยผู้หญิงกินเยอะนะตอนที่อยู่โรงน้ำตกอ่ะมันแบบ
ใช่
healthy
เออใช่ใช่
ร้านแตงโมดีกว่า แต่ฉัน healthy กี่โมงอ่ะ
อื ม
กินโอริโอ
โอริโอเก้าแต่มันเท่าไหร่แปดปะเก้าเหมือนกันเนาะแปดเก้าเก้า
ลูกหัวเราะด้วย อันนี้คือน้ำแตงโม
รีวิวให้ดูหน่อย อ่า
ถ้ามันสั่นกว่านี้มันจะน่าอร่อยเนาะ มัน
แต่มันก็ดูเย็นอยู่นะ
อืมใจเย็นใจเย็น เป็นแตงโมเลยอ่ะ
นะ
เออมันคือแตงโมเลย
ก็เออก็ดูน่ากินนะ
แล้วก็อาจจะ เติมน้ำตาลนิดนึงหรือเปล่า
มีนี่ด้วยมู่กวาหนิวนาย
แต่อร่อย
มู่กวาหนิวจริง
อ่าเอ้ยเอ้ยคุ้นคุ้น
อร่อยกว่าอีกค่ะ
มันมัน
พูดมาเลยเหรอ
อ่ะ
มันสดกว่า
สดกว่านะ
ไอ้มันซินเซียนเลยนะเว้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
เออดีดีดี
แต่ถ้าทำแบบไทยต้องใส่น้ำเชื่อมไปมากกว่านี้ ใช่
อันนี้จืดปะ
ไอ้
ได้แล้วลองกินสิ
แก้วใหญ่มาก โอริโอป่ะ โอริโอโอริโอ โกโก้อ๋อโกโก้โอริโอ
โอริโอโกโก้ ปั่นปะ น้ำแข็งปั่น
ไม่รู้น่าไม่ปะ
น้ำแข็งอยู่ข้างบน
เพราะถ้าถามว่าเอามิงหรือว่าเอง
เออ โอ้ยดูเข้มมากเลยอะ
เป็นไง ดีเหรอเข้มมากอ่ะ
เข้ม
แต่เอาจริงดูโอริโอมันกองอยู่
อร่อยมาก
เฮีย เหมือนมารีวิวร้านเนาะ
เออ
อร่อย
ร้านใหม่ๆ
อร่อยมาก
เหรอ
อร่อยปะมันเข้มอ่ะ
อืม
มันไม่จางอ่ะ
โว้วโว้วโว้
ดีไม่ดีอาจจะเข้มกว่าไอ้พวกนี้
อันนี้ก็ เออ น่าจะใช่
แก้วหยวนใช่ใช่ใช่
ดีดี
แก้วใหญ่เท่ายีราฟเลย
<laughs> นี่ทุกคน เมนูเขาเยอะมาก
นี่นะคือของเรา
นี่คือหอของเรา อืมว้าว ว้าว
มาพูดตามเหรอว่านี่คือหอของเราอ่ะ
ทำไม นี่คือหอของแกคนเดียวหรือยังไงฮะ
นี่คือของของเรา
นี่คือหอของเรา มาเร็วมาเร็ว
อันยังมีคนดูอยู่บ้างเหม็นขยะวะ
นี่คือหอของเรา โอ้โห นี่คือหอของเรา
อิ่มอ่ะ เอ้ยเฮ้ยเหยียบเท้าทำไมอ่ะ พี่มาดูสิหอมันซับซ้อนมากเลย แน่น
ตอนนี้เราจะไปตีแบดกันกันกัน
ถามกูอายมากกว่า เออกูอายอันนี้มากกว่าแล้วล่ะ กูไม่ได้อายเสื้อ
บ้า จะไปตีแบดกัน
จะไปกันนะคะ
ไปฮะ
นี่ไม้ทองแล้วนะ
อาย
เขาเรียน
เดินเลี้ยงแถวกันอ่ะ
แตงโมโซถุงมาแล้ว มึงมึงดูถุงกู
ที่ทุกคนถึงแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
เข้าเข้าไปทางไหนอะนี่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 ประตูเปิด
นี่นี่ โหไฟเหลืองใช่
ไอ้แฝดนั้นมันไปไหนแล้วนะ
หนึ่งสองสามโอ้
น้อย
ยเอา
จบอีเจ๊เหรอ
มาเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
มามามาแบ่งทีม
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามแบด เขาเล่นกันอยู่ตรงนั้นนะคะ เราจะเป็นตัวสำรองเราให้พวกเขาเล่นกันก่อนเพราะว่าเราโอนน้อยออกแพ้ โอเค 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 เดี๋ยวเรารอดูเขาเล่นกันปะ โอ้โห โอ้โห ไอดอลเวอร์ แอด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  อุ้ยอุ้ย big match มันยืนทำอะไรวะ มันยืนทำอะไรวะ ไม่ เวลาจะรับ เวลาจะรับต้องพูดว่าไม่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  โอ้ได้ยินเสียงวืด
มองไม่เห็นเพราะไฟ มันในเนี่ยไม่เป็นไรหรอกได้อยู่ อาจจะตัวก็ต้องผักก็ไฟก็ได้ไปเตยไปเตย ผมตะกล้องภาคสนามครับ
ไปเป็นตากล้องแล้วไปเชียร์ลีดเดอร์ด้วย
มีเพลงปะ ไอแตงโมมันเก่งเว้ย ทำไมมันตีกันแรงจังวะ คนอื่นอ่ะ เฮ้ย กูร้อน
กีฬาแบดมินตันอีกแล้ว เฮ้ย เริ่มกันอีกแล้วครับ ระหว่างเตยกับเตย เอาไปครับ เราสามารถเหรอ
เราสามารถแบ่งกันว่าใครจะส่ง
นี่ นี่คุณจะทำอะไรกัน
กำลังจะเล่นใหม่ โอเค เดี๋ยวเราขอไปเล่นกันนะคนแล้วก็เจอกันตอนกินข้าว
ไม่มีลูก
กดเลยครับ
ทุกคนเหนื่อยมาก
อันนี้ของเราพวกมึง
เป็นไงคะ ไม่รู้อ่ะ เป็นไงคะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยมากเลยค่ะ
เป็นพี่ปอปอเลยค่ะ number two number three number ในวันหนึ่งผมจะ
เป็นไงบ้างคะ เหนื่อยมากเหนื่อยไหมคะ
เลยครับ
เป็นนักแบดมินตันที่เก่งที่สุดในโลกให้
เหนื่อยไหมคะ
ดูดูเหงื่อนะคะ
ได้เลย
ใช่
ไปต่อยมวยต่อครับโอ้
เหนื่อยมาก ดูเหงื่อที่คอ
เย้มึงแล้วตัวกูดำหมดเลยอ่ะ
โอ้ยตายตาย ไป
เขาบอกว่าเลิกตอนทุ่มครึ่งเราก็เลยมา
มันพื้นมันลงไปอ่ะแต่
เลิกละ
วางแบบ
ตอนสิบเอ็ด
ทุ่มทุ่มสิบแปดเออไป
กูไม่พุ่งไม่เห็นเนี่ย
ทุ่มสิบแปด
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไปทุกคน เหนื่อย
ได้อาจจะไม่ออก
อืมแล้วก็มาเอาควายตีกันก่อนทุกคนเหรอ
มันขุดแค่ร้อยสิบห้าป่ะ ไม่รู้อ่ะ
นี่ไงเตยข้างในนี้
แค่แค่อันนี้เนี่ยนะ อันนี้มันสามสี่สามนะ
ตรงนั้นมีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
ฮะ
ไม่รู้ นี่เอามาเลย ไปฝึกปั่นจักรยานกัน
ถ้ามันเอียงซ้ายเว้ยเขากลัวซ้ายลง ก็ไม่เป็นไร มึงไม่แซงลองปล่อยดิปล่อยไปข้างหลังเอาให้เออให้มันถึงไป อ่ะแล้วก็หมุน ไม่ไม่มันหลับมันข้างหลังอยู่เลย อ่ะเอออ่ะหมุนไป มึงกูกลัวกูตาย ไม่ตาย ถ้ามึงหยุดมันจะอย่าเอียงอย่าเอียงนี่ เอียงมองทางมองข้างล่างมองง่ายสัตว์มองข้างล่าง
เอียงอย่า
ก็ใกล้แล้วนี่ ก็ใกล้ได้เว้ยแต่แค่ว่าพอมันโค้งมึงเอียงมึงอย่าไปเอาทางเลี้ยวไอ้เหี้ยมึงเอาทางตรงก่อนสัตว์ เอาตรงเฉย มึงอย่าขับรถแล้วเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กลับไปแล้ว ลองปล่อยมัน
ก็มากินร้านนี้จ้ากินอันนี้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  นี่ทุกคนเราสั่งแบบที่เป็นมีพริกอะพริกหยวกโอ้โห อร่อยไหม จริง มันจะแบบมีพริกแล้วก็แบบหอมๆอะเลิศแป้งก็จะกรอบๆอืม
กรอบ
อืม
แป้งมันกรอบมาเลยอ่ะ
กรอบ
มีไอเหลียงหลี
อืมดู ทุกคนนี่คือโรงอาหารที่ทำใหม่ นี่ไม่ใช่ เลิศมาก โรงอาหารเก่าที่ทำใหม่จ้ะ